เล็มหญ้ากินหญ้าหลังจากที่รีดนมเสร็จแล้วนะครับผม จุดต่อไปตรงนี้คือฟาร์มโคนมโครงการช่วงหัวมันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังน่าจะทำการรีดนมกันอยู่นะครับ ตอนนี้นะฮะ แล้วก็น้ำนมที่ได้นะครับ เราก็จะส่งไปที่โรงงานแปรรูปนมโครงการช่วงหัวมันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าโรงงานอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ว่าไฮไลท์ของจุดนี้ก็คือว่าทางด้านขวามือครับ ใต้ต้นไม้ใหญ่หรือใต้ต้นจามจุรีตรงนั้น จะมีคอกโคเพศผู้อยู่หนึ่งตัวเท่านั้นที่เป็นโคเพศผู้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นโคเพศผู้ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านตั้งชื่อไว้ให้พระราชทานชื่อไว้ให้ว่าคุณตุ่มนั่นเองนะฮะคุณตุ่มนะฮะก็สามารถไปเยี่ยมชมดูได้ไปเยี่ยมคุณตุ่มได้นะครับ เป็นทางที่เราจอดรถพอดีนะครับ ตรงทางออกนะฮะ จุดต่อไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ตรงนี้คือทุ่งปอเทืองนะครับ ไม่ได้ตั้งใจปลูกไว้ถ่ายรูปนะฮะอันนี้ปลูกไว้เพื่อปรับสภาพดินเพราะปอเทืองเนี่ยเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับพอปลูกไปได้ช่วงออกดอกเขาจะไถกลบเพื่อปรับ